อาจารย์ชัยยันก่อนมะ
อ่ะได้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 
อาจารย์ชัยยันออกมาแล้วนะ
มีอ๋อ
ศาสตราจารย์ดร.ชัยยันชัยพรเพื่อนรักของเรากรณีอาหวังทูตจีนประจำกัมพูชาโพสต์เนี่ยนะ
เออ
ว่าจีนสนับสนุนกัมพูชานะจีนประกาศสนับสนุนกัมพูชาที่จะไปต้องตะโกนวะ
ไม่พอใจไงไม่พอใจ
โมโห ฉันโมโหตั้งแต่เช้าแก
บรรพบุรุษฉันเป็นคนจีนอืม
ล่าสุดเนี่ยนะจ๊ะอาจารย์ชัยยันของฉันนะจ๊ะบอกว่าอาหวังเนี่ยโพสต์ว่าหนุนและปกป้องรักษาอธิปไตยเขมร คนไทยทุกสายลุมด่าจีนกันแหลก เราลืมกันไปแล้วหรือนี่ฟังดีๆนะพวกเธอทุกคนฟังดีๆเข้ามาฟังกันดีๆอาจารย์ชัยยันออกมาแฉเลยลืมไปแล้วหรือว่าจีนเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่และมีผลประโยชน์มหาศาลในเขมร จีนเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของเขมรมีผลประโยชน์มหาศาลในเขมรเขาต้องรักษาผลประโยชน์ของชาติเขาอยู่แล้วจะให้เขาไฟเขียวให้เขมรไม่สู้หรือ แต่เขาไม่ได้ส่งทหารมาช่วยรบ แม้จะส่งอาวุธให้เขมรแต่มันเป็นสัญญาระหว่างประเทศที่สองฝ่ายลงนามแล้วต้องปฏิบัติตาม อาหวังเคยเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนที่แกร่งกร้าวกับตะวันตกมาก่อนฉันก็ว่าแล้วชื่อมันคุ้นๆว่าหวังเหวินปิน
อืม คุ้นๆเนี่ยเออ
ถ้ารัฐบาลจีนไม่ไฟเขียวอาหวังจะพูดแบบนี้ไม่ได้เลย
อ่า
คนไทยรบกับเขมรก็พอไม่ต้องลามปามไปด่าจีนจนเสียความสัมพันธ์ด่า ด่า ไม่ด่าไม่ได้เลยทำอย่างอื่นก็ได้นี่เป็นเจ้าหนี้เขาอะ
อ่าบีบเขาก็ได้
เป็นเจ้าบุญในคุณเขาว่าบีบคุณสิบอกว่ามึงหยุดแล้วทำมาค้าขายเอามาใช้ตังกู
เออ อืมใช้หนี้กูก่อน
บีบมาสิไม่ใช่มันหนุนมันให้มันสู้กับไทย ไอ้นี่มันญี่ปุ่นอีกแล้วไงหนุนเขมรบอกว่าบอกไทยไทยเปิดด่านไทยเปิดด่านฉันสูญเสียไปหลายร้อยล้านบาทแล้วนะเปิดด่านเดี๋ยวนี้ฉันเอาของออก
อ๋อเหมือนญี่ปุ่นนั่นแหละอ๋อ อ่า
มันก็ไปบีบเขมรมาสิไม่ใช่มาบีบไทยทุกคนบีบไทยหมดเลย
อืม
จีนบีบไทยญี่ปุ่นบีบไทยแล้วไทยบีบไทยด้วยกันเอง ประหลาดปะนะ ประหลาดปะเนี่ยอันนี้ประหลาดแล้วนะฉันว่างงนะ เรางงนะเรางงนะ ทำไมโอโต้พูดถูกทำไมกูจะด่าจีนไม่ได้ กูคนจีนอ่ะ ทำไมจะด่าไม่ได้ใครหนุนเขมรกูด่าทั้งนั้นแหละ
เออ
เราไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเขียนไปดูหมอนุ่นไปดูสถานทูตจีนในไทยเนี่ย ดูเนี่ยเอาคอมเมนต์มาได้ด่างแค่ไหนเนี่ยเรามาอ่าน เรา คือประเทศของเราเรามีประเทศของเรา เรามีอาณาเขตแว่นแฟ้นแดนสยามของเราใครมาลุกลานเรา
เราก็ไม่ยอม
เราไม่ยอม เราต้องสู้ บรรพบุรุษของเราเนี่ยสู้ ด้วยเลือดและเนื้อ สู้ด้วยลมหายใจ สู้จากสองมือ สู้ด้วยดาบดาบหักยังสู้
อืม
ดาบหักยังสู้ดาบหลุดมือแม้คุกเข่าลงไปแล้วเนี่ยตายังไม่ปิดก็สู้ คือยังไม่ตายสู้อ่ะเขาถือว่าสู้แค่ตาย
อืม
นี่จะไม่ได้เป็นทหารนะผัวก็ไม่ได้เป็นทหารนะไม่มีผัวเป็นทหารมีญาติพี่น้องเป็นทหารเลยคือสู้แค่ตายเรารู้ว่าทุกคนมียุทธศาสตร์เรารู้เราเข้าใจเราแก่แล้วเราเข้าใจ เรารู้ว่าเราต้องมียุทธศาสตร์มียุทธการมียุทธวิธีมียุทธศักดิ์ยุทธศรี ยุทธบริการยุทธบริหารยุทธบริพันธ์ยุทธอะไรก็ได้พี่แต่จงเป็นจอมยุทธบ้างเถอะ
อืม อืม
เขายังเป็นจอมยุทธเลยแล้วเรามานั่ง เธอจะให้เราพับเพียบไหว้เขาไหม เราต้องพับเพียบเรียบร้อยไหว้เขาไหม เราก็รู้เวลาสู้เราไม่เจ็บเราไม่ตายเราก็รู้ ถ้าไม่คิดว่าเราไม่คิดว่าเราก็รู้สึกเสียใจเหมือนกัน
อืม
ถ้าเราสู้ เราเจ็บไหมตายไหมถ้าเราไม่สู้เราตายไหมเราเจ็บไหม
หนักกว่าเดิม
สูญเสียด้วย และถ้ามันสูญเสียในยุคเราเราจะเอาหน้าไปมองใครที่ไหนวะ ถามจริงๆเหอะไปประชุมเนี่ยศรีหศักดิ์ไปประชุมเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศไปประชุมกระทรวงพาณิชย์ไปประชุมนายกพี่หนูไปประชุมเนี้ยจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนวะ
อืม
เสียดินแดนให้เขมรอะ เอาหน้าไปไว้ที่ไหนจะไปประชุม MOU 43 44 45 46 47 48 49 50 จะไปประชุม MOU INU มึงกับกู
อืม
มึงกับกูกูกับมึงประชุมกันเรื่องที่ดินเนี่ยดินแดนของเราเนี่ย เราต้องหงอเขมรขนาดนั้นเลยเหรอ จีนก็หนุนเขมรญี่ปุ่นก็หนุนเขมรแล้วไม่มีใครหนุนเราเลยเหรอ
อืม
อันวาก็ใช้เราเนี่ยไปหากินกับอเมริกานั่นไอ้เรามันยืนอยู่ตรงเนี้ย ทำไมไม่มีพวกหนุนเลยนิสัยดีขนาดเนี้ย และยังทนยอมให้อันวาเอาเราไปขายหากินอ่ะ ไอ้นี่เราไปประเทศอะไร
อืม
ทหารเราเป็นอะไรผู้นำเราเป็นอะไรแข่งขันกับเขาบ้างสิเด็ดขาดกับเขาบ้างสิไม่ใช่แข่งขันกับผู้เดียวกันเด็ดขาดกับผู้เดียวกัน ทำไมจะด่าจีนไม่ได้ทำไมจะด่าอาหวังไม่ได้ ให้อาหวังอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศที่เคยแข็งแกร่งแก่งเจ้ากับตะวันตกขนาดไหนก็ตามแต่จะหนุนเขมรให้มาสู้กับไทยไม่ได้ในขณะที่เราถูก
อืม
ถ้าเราผิดเราจะไม่พูดสักคำหนึ่งเลยเราถูกไง แล้วถ้าอาหวังหนุนเขมรให้หันมาสู้กับเราให้หันมาแข่งก้าวกับเราเราจะด่าจีนไม่ได้เราจะมีจีนไม่ทำไมอ่ะ
อืม
เราเฉือนเลือดเนื้อออกมาครึ่งหนึ่งเราก็เลือดจีนเหมือนกัน จีนน่ะจีนเนี่ยนะมันเด ดีว่าเช้าตื่นมาแก้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล
เข้าใจนะ ดีขึ้นไหม
โล่งคอเลย
โล่งคอเลยนะ
เมื่อเช้ายังเสมหะอยู่เลย เมื่อกี้ยังถามหายาพ่นอยู่เลย
อยู่ข้างๆไง
ยังไม่ ได้ใช้ยาพ่นเลย โมโหชิบหาย
โอ้ได้ด่าแล้วดีขึ้นนะฮะอาการดีเอาไปใช้บ้างนะครับที่บ้าน
ไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่นะมันแก้โรคประสาทนะ
อะไร ใช่ใช่ใช่ถ
ใช่เวลาเราเป็นโรคประสาท
ูกต้อง